สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Yada Channel นะคะ ก็หลังจากที่เราไม่ได้ทำคลิปมาหลายเดือนแล้วน่าจะประมาณเกือบ 3 เดือนได้นะคะ เราไม่ได้ลงคลิปเลยถ่ายไว้แล้วก็ไม่ได้ตัดต่อนะคะ แล้วก็ไม่ได้ลง วันนี้เราก็เลย มาทำคลิปนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเราเนี่ย อุปกรณ์เครื่องเขียนอะ liquid หมดพอดีแล้วก็เลยมาซื้อของนะคะ แล้วก็ส่วนอังคารหน้านะคะ คือวันนี้เป็นวันพฤหัสดูจากจุนเนนารีแล้วนะคะ นี่เรามากับคุณแม่นะคะ อันนี้เรากำลังจะมาซื้อของ เพราะว่าแล้วก็อันนี้เป็นวันพฤหัสใช่ไหมล่ะ แล้ววันเนี้ยเดี๋ยวอังคารหน้าเราก็จะไป นอนเข้าแคมป์เป็น English Camp นะคะ เพราะว่าเราอยู่เป็น IEC นะคะ ก็จะเป็นแบบว่า English Camp เนาะ จะเป็นแบบว่าแคมปิ้งแบบว่าไปนอนนะคะ เราไปนอนที่ Fountain Tree Resort เขาใหญ่ อันนี้เรา มาดูของให้พ่อ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปจัดกระเป๋าด้วย อันนี้เราก็จะมาซื้อของกันนะคะ อาจจะบางอย่างที่ไม่มีหรือว่าแบบว่ามีลิควิดแล้ว แล้วก็จะเป็นของที่อาจจะเอาไปค่าย แล้วเรายังไม่มีก็เดี๋ยวจะไปซื้อ ไปกันเลย
นี่ไงลิควิดลูก
ทุกคนนี่ค่ะเรามาเจออันนี้นะคะ ก็คือเขาก็จะมีเป็นเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ liquid เหมือนน่าจะเป็นไส้ liquid แล้วก็ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบหัวข้างล่างอะเป็น liquid ส่วนข้างบนเป็นยางลบ แล้วก็เลยคิดว่าเราอาจจะอันนี้ซื้ออันนี้นะคะ แล้วก็
เอาสีอะไรลูก
มีหลายสีเลยค่ะ จะเป็นสีม่วงชมพูเขียว
เอาสีอะไร
น้ำตาลหรือเปล่า
เอาเลือกเลย
เราจะเอาสีชมพูนะคะ
อ่า
เดี๋ยวไปดูอื่นเผื่อกัน คือที่ DIY มีของเยอะมากที่เป็น ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่เป็นโซนแบบว่าสีเมจิกสีหรือว่าจะเป็นดินสอสีไม้นะคะ หรือไม่ก็ปากกานะคะ ก็ที่นี่นะคะมีเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนโดยเฉพาะที่เป็นปากกา อันนี้จะเป็นปากกา
วันนี้เอาปากกาไหม
เอาเอาเอา
เอา
คนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่เป็นอีกล็อกนึงนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับพวกกระเป๋าดินสอนะคะ ซึ่งก็เยอะเยอะอีกแล้ว เยอะมากเลยค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ เราเดินมาเจอกับล็อกตุ๊กตานะคะนี่น่ารักมากทุกคนดูสิแล้วก็
หน้าเหมือนเบิ้มเลย
เราจำได้ว่าตัวนี้เราเคยซื้อไปแล้วที่บ้าน
ใช่
ว่าสีน้องซีดแล้วของเรา
แต่เราจับของขวัญปีใหม่เราได้แบบนี้สีเทาเป็นคู่กัน
นี่ทุกคน เราได้เป็นสีเทา แล้วก็ นี่ทุกคนอันนี้เราก็ซื้อไปแล้วด้วย น้องน่ารักมากทุกคนแล้วก็แบบ
นิ่มมากด้วย
นิ่มแล้วก็เราไว้ก่อน ก็สำหรับเพื่อนที่ผมยาวๆเพื่อนๆที่ผมยาวๆนะคะยาดาก็ขอแนะนำให้ใช้เป็นแบบว่ายางแบบนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเพื่อนใช้เป็นยางเล็ก ๆ แบบว่าแบบเนี้ย ทุกคนก็จะแบบเปลืองนะคะ ว่าอันนี้ถุงขาด
เอาปิดให้เขาไม่ถุงไม่ได้ขาดกาวมันเหนียวไม่เหนียว
ไม่ใช่ ผมปิดไว้ใครมาแอบเปิดไว้เนี่ย
วางไว้ กาวมันไม่เหนียวกาวมันบาง
ใช่
อ่ะไป
นะคะก็เราแนะนำให้เป็นยางแบบนี้นะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เปลืองแล้วก็แบบนี้มันก็
มัดแน่นมากยาดาก็ใช้แบบนี้
มัดแน่นกว่านะคะ นี่เราก็ใช้
อันนี้แม่ อันนั้นไม่ได้ใช้อ่ะ
แต่ว่าอันนี้มัดแน่นมากทุกคนแล้วก็ อันหนึ่ง21 บาทก็คือให้มาเยอะมากอย่างเช่นอันนี้ให้มาเท่าไหร่เนี่ย2 4 3 4 5 6 7 8อันหนึ่งให้มา8อันเลยนะคะ ทุกคนซึ่ง แบบว่ามัดแน่นมากทุกคนแล้วก็อันนี้คุณแม่ก็คือมัดไปให้ยาดาเอาไปใช้ด้วยกัน
ใครก็ลองรองเท้าแล้วไม่ใส่อ่ะได้อยู่ได้
ได้ใส่ได้
อ้าว ไม่ให้แล้วก็จะสแกน
รับถุง1 บาทไหมคะ
ไม่ค่ะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กลับจาก DIY เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาบอกนะคะว่าเราเนี่ยซื้ออะไรไปบ้างนะคะ แล้วก็มีอะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ก็อย่างแรกนะคะก็จะเป็น ลิควิดค่ะ อันนี้นะคะลิควิดยาดาหมดพอดีเราก็เลยซื้อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นไส้สำรองให้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบมีทั้งยา มีทั้งยางลบ มีทั้งลิควิดนะคะ ก็จะอยู่คนละฝั่ง ก็เราคิดว่าน่าจะใช้ดีค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นปากกาเจลค่ะนี่ทุกคนอันนี้นะคะแบบว่า25 บาทนะคะก็จะให้มา4แท่งก็เดี๋ยวเราจะลองเอาไปใช้นะคะว่าใช้ดีหรือเปล่า ต่อไปนะคะก็จะเป็น กระจกนะคะอันนี้คือเราจะเอาไปเข้าค่ายวันอังคารหน้านะคะนี่เป็น English Camp เราเอาอันนี้ไปนะคะทุกคนลายน่ารักมากเดี๋ยวเราจะแกะดูว่าข้างในเป็นยังไง แกะไม่ออก <laughs> โอ้ปิดแน่นเหมือนกัน นี่ค่ะทุกคนก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะนี่อันนี้จะเป็นลายแบบน่ารักมาก แล้วก็ต่อไปนี่ค่ะข้างในเขาก็จะเป็นกระจกแบบนี้เลยนี่ทุกคน ก็คือข้างในก็จะเป็นกระจกแล้วเขาก็จะมีฝาปิดให้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นแปรงสีฟันค่ะนี่นะคะญาดาก็ซื้อมาก็คือเอาไปใช้ในค่ายด้วยแล้วก็เอาไปใช้ที่บ้านด้วยนะคะเพราะว่าอันนี้จะเป็นแบบหัวเล็กนะคะอันนี้มันแบบว่าแปรงเขาเรียกว่าอะไร
แปรงเล็กๆมันเข้าไปข้างในได้
แปรงเล็กๆมันเข้าไปข้างในได้ดีกว่านะคะก็อันนี้นะคะมันเป็นแบบทุกคนเห็นไหมว่ามันจะเป็นแบบใสๆนะคะความจริงเราเคยซื้อไปแต่ว่ามันจะเป็นอีกแบบนึงก็จะเป็นสีเข้มนะคะอันนี้เราก็เลยซื้อมาลองใช้ก่อนนะ ส่วนอันนี้ต่อไปก็จะเป็นน้องรองเท้าแตะนี่เลยอันนี้นะคะราคาเท่าไหร่
43 บาท
43 บาทนะคะอันนี้นะคะเราก็จะเอาไปใส่ไว้ไปเข้าค่ายด้วยนะคะนี่ไปเดินเล่นนะคะแล้วก็พอไปเข้าค่ายเสร็จแล้วเราก็จะเอาไว้ใส่ในห้องน้ำนะคะเพราะว่ารองเท้าที่เราเอาไว้ใส่ในห้องน้ำขาดแล้ว แล้วก็เราซื้อของที่เราซื้อวันนี้นะคะมีทั้งหมด5 ชิ้นนะคะก็รวมราคาทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะคือ148 บาทนะคะจาก Mr. DIY ก็ ที่นี่นะคะ Mr. DIY นะคะก็จะมีอุปกรณ์เครื่องเขียนหรือว่าอุปกรณ์ เช่นแบบเครื่องครัวอะไรอย่างนี้นะคะก็มีเยอะมากๆเลยค่ะก็ถ้าใครอยากได้ก็สามารถไปซื้อกันได้เลยนะคะที่ Mr. DIY ค่ะก็ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะก็จะเป็นจัดกระเป๋าเตรียมตัวไปค่าย English Camp นั่นเองค่ะก็จะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย